วันนี้นะคะพามาดูบ้านลูกค้าค่ะ ที่ให้โจทย์กับทางสวนเราว่าอยากได้ต้นมะกอกโอลิฟที่เหมาะกับบ้านที่มีเพดานสูงหรือว่า double space นะคะ ซึ่งทาง Century Olive Tree เนี่ยก็ได้จัดพันธุ์ที่ชื่อว่า Sylvestris มาให้ค่ะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า บริเวณที่เราจะปลูกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงค่ะ และบริเวณด้านหลังของออยนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่เราจะลงน้องกันนี่แหละค่ะ เป็นบริเวณที่เหมาะก็เพราะว่ามันมีช่องรับแสงนะคะไม่ว่าจากด้านบน ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ บริเวณนี้จะเป็น double space และด้วยความที่ Sylvestris เนี่ยมีความสูงโปร่ง จึงเหมาะมากๆที่จะมาลงกับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ และยิ่งเวลาแสงแดดส่องถึงเนี่ยรับรองจะเห็นใบที่เป็น silvery leaf เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวออยพาไปดูต้นจริงกันนะคะ และที่อยู่กับออยตรงนี้นะคะ นี่ค่ะก็คือ Sylvestris ค่ะ ซึ่งลักษณะเด่นของเขานะคะก็คือมีใบที่เป็นสีเงินหรือว่า silvery leaf นะคะ แล้วลำต้นเนี่ยก็จะสูงโปร่งแต่เขาเรียกว่าจะเป็นแบบ multi stem ซึ่งก็คือแบบนี้นี่เองที่จะมีลำต้นขึ้นมาหลาย ๆ อันนะคะ แล้วก็นี่น้องที่อยู่กับออยตรงนี้นะคะ มีความสูงทั้งหมด 5 เมตรค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีไอเดียในการจัดสวนหรือว่าไม่รู้ว่าสวนที่บ้านเนี่ยเหมาะกับต้นมะกอกโอลิฟสายพันธุ์แบบไหนเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาที่ Century Olive Tree ได้นะคะ ที่ซอยอัศวพิเชษฐ์10ถนนกาญจนาภิเษกหรือว่าติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เปลี่ยนสวยจังให้เป็นสวยจริง คลิกที่นี่